คุก คุกมีไว้ทำไม แต่อันนี้ทรมานอย่างยิ่งเลย
ประมาณ ครับ
Princess Vlog อี พี นี้พาทุกคนมาเที่ยวคุก แต่เป็นคุกในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ ที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี ถ้าสมมติไม่เขย่งก็จะทะลุ พิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวคุกไทยในอดีต เรื่องราวการประหารชีวิตกับอุปกรณ์จริงของเพชฌฆาต
ตรงนี้เป็นดาบประหารชีวิตของเพชฌฆาตคนสุดท้ายใช่ไหมนะ
เป็นดาบประหารชีวิต หมายความว่าเจ้าของเขาเก็บไว้ บอกได้แค่ว่าน่ากลัว จนไม่มีใครอยากพาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นแน่นอน ที่นี่ดังมากช่วงเดือนที่ผ่านมา เราจะเห็นคนแชร์พิพิธภัณฑ์นี้เต็มโซเชียลไปหมดเลย ข้างในจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปชมกัน พิพิธภัณฑ์นี้มีทั้งหมด สาม อาคาร เริ่มที่อาคารแรก จุดที่ให้ทุกคนตั้งคำถามพร้อมกันว่าคุกมีไว้ทำไม
ไปเลยตามเลย ในอดีตคุกมีไว้เพื่อการลงโทษให้สะสมแล้วก็เข็ดหลาบเพราะฉะนั้นการลงโทษในอดีตจะเป็นการลงโทษในลักษณะทรมาน
และในปัจจุบันล่ะ
ในปัจจุบันก็พัฒนาวิวัฒนาการมามากแล้วก็เป็นการให้การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเพื่อส่งต่อคนที่พ้นโทษให้มีงานทำและไม่ทำผิดซ้ำอีกครับ
ให้กลับเข้าสู่สังคม พามาต่อที่อาคารสอง เป็นการจัดแสดงการลงทัณฑ์ของไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เราจะเห็นเครื่องมือการลงทัณฑ์ เครื่องมือพันธนาการ และวิธีการประหารชีวิตในทุกรูปแบบ เห็นอุปกรณ์จริงของใช้จริง จริงจนขนลุก แนะนำใครจะมาชวนเพื่อนมาด้วยเลย
นี่เป็นขื่อใช้มือนักโทษสอดเข้าไปในในไม้รวมทั้งขาแล้วก็โซ่ล่ามอันนี้ก็จะเป็นการลงโทษไม่ให้เคลื่อนย้ายตัวไปไหนเลย
อ๋ออ๋อแต่ก็แต่ก็ไม่ได้บีบคั้นอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็
นี่เป็นตะโงกครับมีโซ่ล่ามแล้วก็เคลื่อนย้ายลำบาก
แต่ก็ไม่ได้บีบคอให้หรือบีบแขนให้
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เออ อุ้ยตายแล้วสุดท้ายไปไหนเนี่ย
ใส่ไปในคอของผู้ต้องขังของนักโทษสองคนนะ
อ๋อหมายความว่าสองคนก็ไปด้วยกันจะได้ไม่เหงา อ๋ออันนี้ก็
อันนี้เป็นคาไม้ไผ่ตัวนักโทษครับมีไม้ขั้นตรงคอแต่สามารถเดินไปได้แต่เดินไปลำบากนี่เป็นเครื่องทรมานอย่างหนึ่งเป็นสมอบกซึ่งทำด้วยไม้แก่นหนักมากจะเดินไปไหนต้องยกไปด้วยให้
ก็บีบคอ ไม้ไม้นี่ใช่ไหม
ไม้เนี่ยครับ
แล้วก็มีลูกนี่ลูกเหล็ก
มีเครื่องพันธนาการตวนโซ่ตวน
แล้วตัวลูกเหล็ก
ล่ามไว้ ตรงนี้เป็นตะกร้อหวายที่ทำ
เวียนหัวตายเลย
ตะกร้อซึ่งมีตะปูเหล็กแหลมอยู่ข้างใน
โอ้ย
แล้วก็ลงโทษโดยให้ช้างเตะกลิ้งไปกลิ้งมาจะเป็นการทรมาน
โอ้ตายแล้วอันนี้ทรมานอย่างยิ่งเลย
ครับ นี่ก็เป็นเบ็ดเหล็กครับเอาเหล็กเนี่ยไว้ตรงคางแล้วก็ยืดขึ้นไปไม่ให้คอขาดนะฮะแต่ว่าทรมาน
ถ้าสมมติไม่ขยิงก็จะทะลุ
ครับ นี่ก็เป็นการตอกเล็บครับคนที่ทำผิดพวกลักทรัพย์จะใช้ค้อนตีไปที่ไม้ที่หนีบกับนิ้วมือ
นั่นนะ ตอกไม่ได้ตอกด้วยตะปู
ครับ ถัดมาก็เป็นหีบทรมานครับหีบนี้ก็พอดีสำหรับตัวนักโทษให้ลงไปนอนในนั้นเราสามารถที่จะตั้งขึ้นหรือว่านอนลงก็ได้แล้วให้นักโทษมีรูหายใจอยู่นิดเดียวผู้ทำผิด
ลงโทษคนที่ทำผิดยังไงบ้าง
ลงโทษที่ทำผิดเกี่ยวกับวินัยของเรือนจำครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นโซ่ตรวนในอดีตครับ
โซ่ตรวนอดีต
ซึ่งใช้เหล็กหนักมาก
นี่โซ่ตรวนต่างๆ
มาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์เราประหารชีวิตด้วยดาบครับใช้พื้นที่วัดครับที่สะดวกกรรมวิธีในการประหารชีวิตด้วยดาบก็คือจะต้องทำพิธีสวดมนต์ในดินที่ผู้ต้องขังนั่งแล้วก็เอาเหล็กหลักประหารนี่จมไปในดินแล้วเอาใบตองสามใบปูให้นักโทษนั่งสายมงคลของเพชฌฆาตและชุดเพชฌฆาตต้องเป็นชุดที่ประกอบพิธี
เพชฌฆาตก็ไม่ต้องมีเวทมนต์
ครับเพื่อไม่ให้วิญญาณของนักโทษวิ่งเข้าสิง
นี่เกี่ยวไหมเออ
เกี่ยวครับเป็นเป็นขันทำน้ำมนต์ครับต้องก่อนประหารชีวิตและหลังประหารชีวิต
อ๋อให้ราดน้ำมนต์
ครับพอหลังประหารชีวิตเสร็จแล้วนะครับถ้านักโทษตายเนี่ยโซ่ตรวนเนี่ยก็จะรัดแน่นคือไม่ไม่ถอดตรวนจะใช้มีดตัดส้นเท้าเพื่อถอดตรวนออก
อ๋อนี่มีจริงใช่ไหม
นี่จริงครับ พอพัฒนาเรื่องกฎหมายแล้วเนี่ยการประหารชีวิตด้วยดาบก็เป็นการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าโดยปืนครับ
ยิงเป้า อ๋อแต่คนนั้นก็ไม่รู้
เป้าที่ติดเนี่ยก็ต้องตรงกับหัวใจของตัวนักโทษด้วยเพื่อให้ยิงถูกหัวใจแล้วไม่ทรมาน
ใช่ใช่
ก็จะมีสักขีพยานก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็ศาลครับไม่เป็นสักขีพยานในการยิงเป้าเนื่องจากการยิงเป้าเนี่ยยังมีเลือดออกเวลาผู้ต้องขังเสียชีวิตเป็นการไม่ไม่มี
อ๋อ ดูดูจะทารุณ
สิทธิมนุษยชนมากขึ้นครับเลย
อ๋อนี่ก็เลย
ครับ
ให้ยา
มีเข็มให้ยาครับ ตรงนี้เป็นดาบประหารชีวิตของเพชฌฆาตคนสุดท้ายครับ
เป็นดาบประหารชีวิต นี่นี่ของเขาใช่ไหม
นี่ของดาบในเหรียญ
ดาบในเหรียญนี่ความจริงเขาก็เก็บไว้นะ
ครับ เก็บไว้นานเก็บไว้นาน
เหมือนเขาว่าเจ้าของเขาเก็บไว้นี่รูปดูนานมาก
นานแล้วครับ
ขึ้นมาชั้นสองเป็นเรื่องราวของคุกที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เห็นว่ามีหัวกะโหลกของนักโทษจริงๆจัดแสดงอยู่ด้วย แล้วก็มีเรื่องราวของโครงการ To be number one เพราะในเรือนจำในสถานพินิจมีชมรม มีห้องศูนย์เพื่อนใจ มีการจัดกิจกรรมต่างๆอยู่ณที่นั่นด้วย
ด้านซ้ายมือก็เป็นโครงกระดูกของ
ของใครเนี่ย
ผู้ต้องขังที่มอบไว้ให้กับเรือนจำศึกษาแล้วก็มีกะโหลกศีรษะของอดีตผู้ต้องขังครับ
อ๋อเขา
ถัดมาก็เริ่มมีการรักษาพยาบาลในคุก
ถ้าสมมตินักโทษสมัยก่อนนี่นักโทษป่วยเขารักษาไหม
รักษาตามที่
ตามตามมีตามเกิด
ตาม ตามมีตามเกิด ปัจจุบันก็มีบุคลากรทางการแพทย์มากขึ้น ก็ดูแลสุขอนามัยนักโทษดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนกินข้าวแดงข้าวแดงมีประโยชน์กว่าข้าวขาวเขาเลยไม่เป็นโรค
ครับ เปลี่ยนเป็นข้าวขาว ปรากฏว่าทานข้าวแดง
แล้วดีกว่า
<laughs> อนามัยแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า
ปัจจุบันเราก็หุงหาอาหารด้วยกระทะขนาดนี้เหมือนกันครับ เพราะว่านักโทษเรามีหลายพันคนก็
อ๋อเนี่ย เพราะว่านักโทษทำข้าว
ครับ นี่ก็เป็นคุกเก่าในอดีตครับ ตอนปัจจุบันเป็นสวนโรมนีนาถขึ้นเป็นทะเบียนโบราณ
อยู่ใกล้ๆวังเหรอ
สถาน ครับ อยู่ถนนมหาชัย ถัดมาก็เริ่มมีการฝึกวิชาชีพนะผู้ต้องขังใช้หวายสับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่สมัย
ขายเรือนจำแปดริ้วในอดีตครับ
อ๋ออ๋อนี่ที่เขาทำไว้
ครับ
ฝึกอาชีพนี่มาทีหลังใช่ไหมคะเออเหมือนมาความ
มาที่หลังครับแต่ก่อนเราใช้ทรมานอย่างเดียวครับ
ใช้ทรมานอย่างเดียวเลย
ครับ ด้านขวามือก็จะเป็นโครงการ To be Number One ของทูลกระหม่อม
สมาธิเยอะ
จากผู้ต้องขังคดีเด็ดขาดทั่วประเทศเป็นสมาชิก
กระทรวงยุติธรรมก็ร่วมมือกับโครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะตรงนี้ความภูมิใจมากนะงานเนี้ยเพราะว่าได้พูดคุยกับเด็กๆทุกครั้งที่เราไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้ได้แสดงออกได้
ครับ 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 โดยเฉพาะผู้ต้องขัง ครับ
ได้มีกำลังใจ
ครับ
เป็นผลงานที่หัวภาคภูมิใจที่สุดนะ
ครับ
งานที่ทำกับสถานพินิจกับราชทัณฑ์
ครับ หลายคนก็สมัครใจเป็นสมาชิก To Be
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าได้ผลดี
ปืนโบราณครับ
มีกลกลมือด้วยโอ้ปืน
ใช้ปืนพวกนี้ครับ เข้าเวรยามแล้วก็คุมนักโทษนะ
อ่า มีเยอะเลยโอ้ใช้ปืนยาวเหรอ
ปืนของเจ้าหน้าที่ผู้คุม
โอ้นี่ชุดในโบราณ
ผู้คุมไม่มีเครื่องแบบครับ เป็นเครื่องแบบผู้คุมในอดีต
สมัยโบราณ
สมัยโบราณ
แต่ดูไม่ร้อนนะ <laughs> ใส่สบาย นี่ไงรูปนี้เขาเขาเขียนมาเลยนะ ก็ทำเก่งนะที่ความได้คุยกับเขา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 ภูมิใจไงเพื่อนเจอกันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรเงี้ยรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่คุยกับเขา มาถึงอาคารสุดท้ายนั่นก็คือร้านหับเผยเป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังโดยในเรือนจำได้มีการฝึกอาชีพสอนอาชีพให้เวลาพ้นโทษออกมาจะได้มีอาชีพพอมีอาชีพก็มีเงินพอมีเงินโอกาสที่จะพาตัวเองกลับเข้าไปในเรือนจำก็น้อยลง นี่มีที่วางพระด้วยแหละแบบเล็กๆ <laughs> มีช้าง พระพิฆเนศ หนัง Transformer เหรอ <laughs> อันไหนเท่กว่ากันอ๋อนี่มันเหมือนกันไงตัวนี้เอาสามตัวนี้ วันนี้เราช้อปปิ้ง ได้หุ่นยนต์ไปสามตัว แล้วก็มีคาเฟ่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มมีดนตรีสดจากผู้ต้องขังซึ่งผู้ต้องขังชั้นดีของแต่ละเรือนจำทั่วประเทศก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาโชว์ของดีของแต่ละเรือนจำ โอ้โหมีดนตรีด้วย เขาทำเองเหรอ
ทำทำทำเองครับ เป็นฝีมือผู้ต้องขัง
เออโลกาแฟ แล้วก็มาทำอาหารคาวได้เหรอใช่ไหมทานหมดเลยใช่ไหม ส้มตำนครพนม สำหรับพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเป็นสถานที่ที่น่าจะพาเด็กๆมาเที่ยวชมมากเพราะการที่เขาได้เห็นกับตาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นเขาจะกลายเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันในตัวเองและจะไม่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นเหมือนคำที่เคยถูกสอนกันมาว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาสถานที่นี้เป็นตัวช่วยที่ดีในการสอนพวกเขาได้และสำหรับผู้ต้องขังเวลาที่คุณหม่อมออกไปเยี่ยมสมาชิกตามต่างจังหวัดก็จะเจอกับพวกเขาเป็นประจำทั้งนักโทษในเรือนจำและเยาวชนในสถานพินิจคุณหมอรู้เลยว่าพวกเขาสำนึกผิดพร้อมที่จะกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆอยากให้ทุกคนให้โอกาสพวกเขาเมื่อพวกเขาพ้นโทษออกมาก็อย่าไปรังเกียจหรือซ้ำเติมกันคนผิดที่กลับใจสังคมควรให้โอกาสอย่างน้อยก็ให้โอกาสเขาใช้ชีวิตในสังคมตามปกติบางคนอยากกลับไปเรียนแต่ไม่กล้ากลับไปเพราะถูกเพื่อนล้อ บางคนหางานทำไม่ได้เพราะถูกสังคมรังเกียจว่าเป็นอดีตนักโทษมาก่อน อยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งกลับคืนสู่สังคมสำหรับใครที่อยากมอบโอกาสให้พวกเขา สิ่งที่ทำได้ตอนนี้เลยก็คือเข้าไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังได้ที่ Facebook ชื่อว่าวันศุกร์ไปอุดหนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขากันได้ และใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ตั้งอยู่ในกรมราชทัณฑ์ตรงข้ามเรือนจำกลางบางขวาง ว่างๆ แวะมาให้กำลังใจน้องๆผู้ต้องขังกันได้นะ วันนี้ไปแล้วฝากกดติดตาม Facebook Fanpage TO BE NUMBER ONE CHANNEL ด้วย บาย
พวกเราผู้ต้องราชทัณฑ์ ทูบีนัมเบอร์วัน เป็นหนึ่งคนไม่พึ่งยาเสพติด